ครูกายแก้วหรือพ่อใหญ่ บรมครูเรืองเวทและเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่เชื่อกันว่าสามารถประทานพรให้สมดังใจปรารถนาได้ทั้งเรื่องงานค้าขายขอยอดขายเพิ่มขอความร่ำรวย โดยรูปลักษณ์องค์ครูกายแก้วคือรูปลักษณ์คล้ายกับผู้บำเพ็ญตนนั่งขัดสมาธิหน้าตาหน้าเกรงขามเนื่องจากด้านหลังมีปีกตามีสีแดงฉานเล็บยาวงุ้ม ส่วนบริเวณใบหน้ามีเขี้ยวคล้ายกับนกกระเวกซึ่งเป็นสัตว์โบราณในป่าหิมพานต์ จึงเชื่อกันว่าครูกายแก้วเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งนก จากประวัติที่ปรากฏระบุว่ามีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางไปทำสมาธิที่ปราสาทนครวัดนครธมประเทศกัมพูชาระหว่างที่เดินทางผ่านจังหวัดลำปางได้พบกับอาจารย์ถวิล มิลินทจินดานักร้องเพลงไทยเดิมของกองดุริยางค์ทหาร จึงมอบองค์ครูกายแก้วขนาดประมาณ2 นิ้วไว้ให้ อาจารย์ถวิลจึงได้นำองค์ครูกายแก้วมาบูชาจนเริ่มมีชื่อเสียงและเงินทอง ต่อมาจึงได้มอบองค์ครูกายแก้วไว้ให้กับอาจารย์สุชาติรัตนสุขซึ่งก็ได้นำไปหล่อขึ้นรูปองค์ใหญ่เพื่อบูชาครูเป็นองค์ครูกายแก้วที่รู้จักกันในตอนนี้ ในครั้งแรกที่อาจารย์สุชาติได้รับมอบครูกายแก้วมานั้นองค์มีขนาดเล็กเป็นลักษณะคนนั่งหน้าตักเพียงแค่ประมาณ2 นิ้วแต่ต่อมาครูกายแก้วก็ปรากฏกายให้อาจารย์สุชาติได้เห็นในฝัน ในตอนนั้นเองอาจารย์สุชาติก็ได้ทำการวาดภาพของครูกายแก้วจากจินตนาการ และทำการหล่อรูปองค์ครูขึ้นเป็นองค์แรกมีลักษณะเป็นองค์ยืนคล้ายคนแก่นำไปไว้ที่สำนักโดยมีจุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาครู ปัจจุบันองค์ปฐมแบบยืนของครูไก่แก้วนั้นถูกย้ายไปไว้ที่บ้านของคุณสุวรรณีเต็มเจริญสุขส่วนครูไก่แก้วองค์ต่อมาที่เป็นแบบองค์นั่งก็ถูกเก็บไว้บูชาที่บ้านของท่านอาจารย์สุชาติ แต่หากใครอยากกราบไหว้บูชาขอพรองค์ครูไก่แก้วก็สามารถไปได้ที่เทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวาง ทั้งนี้หากสายมูคนไหนอยากจะตามไปกราบไหว้ขอพรครูกายแก้วก็สามารถไปได้ตามสถานที่ดังนี้ที่ห้วยขวางครูกายแก้วจะอยู่บริเวณเทวาลัยพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวางที่บางใหญ่ตั้งอยู่บริเวณด้านในของเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ ที่เชียงใหม่บริเวณศาลพระพิฆเนศอาเขตเชียงใหม่ Gargoyle หรือปนาลีเป็นหนึ่งในรูปปั้นเก่าแก่ที่เชื่อกันมานานแล้วว่ามันมีชีวิตอยู่จริงๆ Gargoyle เป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศสว่าลากากุย มันมีรูปร่างเหมือนสัตว์ประหลาดมีปีก ลักษณะคล้ายกับมังกร เราจะเห็นรูปปั้นกากอยประดับไว้ตามอาคาร หรือโบสถ์เก่าแก่ของชาวคริสต์ในต่างประเทศ เช่น มหาวิหารนอสเตอร์ดัม กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส และวิหารแห่งชาติกรุงวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา รูปปั้นกากอยนั้นจะมีหลายอิริยาบถ แต่โดยส่วนมากจะเป็นรูปปั้นในท่านั่งยองๆ หันหน้ายื่นออกจากตัวอาคาร และบางแห่งก็จะทำเป็นรูปปั้นที่ต่อมาจากรางระบายน้ำบนหลังคา เพื่อใช้ประโยชน์สำหรับเป็นทางระบายน้ำ ให้น้ำระบายออกมาทางปาก หู หรือจมูกของมัน การประดับรูปปั้นกากอยนั้นมีความเชื่อว่ามันจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ให้สลายหายไปได้ โดยในตอนกลางวันรูปปั้นกากอยจะนั่งนิ่งๆ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ประดับอยู่ตามอาคารบ้านต่างๆ แต่ในตอนกลางคืนมันจะกลายเป็นสัตว์ที่มีชีวิตจริงๆขึ้นมา และจะคอยออกบินไปรอบๆบริเวณนั้น เพื่อปกป้องอาคารบ้านเรือนหรือเมืองเมืองนั้น ให้รอดพ้นจากภัยคุกคาม และสิ่งชั่วร้ายต่างๆให้พ้นไป ก่อนที่กากอยจะเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ที่เป็นมิตรกับมนุษย์ในปัจจุบัน เรื่องราวในอดีตของมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ช่วงประมาณศตวรรษที่ 7 ณ หมู่บ้านรูออง ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส กากอยเป็นมังกรไฟที่มีนิสัยดุร้ายอาศัยอยู่ในถ้ำใกล้ริมแม่น้ำแซน มันขู่ชาวบ้านให้ส่งหญิงสาวมาให้เป็นเครื่องสังเวยให้มันทุกปี ไม่เช่นนั้นมันจะพ่นไฟเผาผลาญหมู่บ้านให้สูญสิ้นไป ชาวบ้านต่างหวาดกลัวกากอยเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง นักบวชนามว่าแซงลูมานีได้อาสาเข้ามาช่วยเหลือ โดยมีข้อแม้ว่าหากสามารถปราบเจ้ากากอยได้ ต้องสร้างโบสถ์ให้ท่านหลังหนึ่ง ซึ่งชาวเมืองต่างก็ตกลงยินดี จากนั้นนักบวชก็ได้ใช้ไม้กางเขน และศรัทธาที่มีต่อพระเจ้า สยบเจ้ามังกรร้ายจนสิ้นฤทธิ์ ชาวบ้านนำมังกรร้ายกากอยไปเผาทั้งเป็น แต่เนื่องจากมันเป็นมังกรไฟอยู่แล้ว ทำให้ไฟนั้นไม่สามารถเผาส่วนหัวและคอของมันได้ นักบวชแซงลูมานีจึงได้แนะนำให้เอาหัวของกากอยไปประดับไว้ที่โบสถ์ที่ชาวบ้านสัญญาว่าจะสร้างให้ และบอกว่าพลังอำนาจของมันจะสามารถขับไล่ปีศาจและสิ่งชั่วร้ายต่างๆออกไปได้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา การปั้นรูปกากอยตามโบสถ์วิหารและอาคารต่างๆ ก็กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมาของชาวยุโรปและอเมริกาอย่างแพร่หลาย SCP-049 หรือที่เราเรียกว่าหมออีกา มีความสูงประมาณ 1.9 เมตร รูปร่างลักษณะเหมือนกับหมอกาฬโรคในสมัยยุโรปตอนกลาง เขาสามารถสื่อสารได้หลากหลายภาษา แต่ส่วนใหญ่จะสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือภาษาฝรั่งเศสสมัยยุคกลาง SCP-049 ในเวลาปกติแล้วจะมีความเป็นมิตร และให้ความร่วมมือกับพนักงานสถาบัน SCP เป็นอย่างดี แต่ในบางครั้งเขาก็แสดงออกถึงความก้าวร้าว โดยเฉพาะเมื่อเขารู้สึกวิตกกังวล หรือคิดว่าเชื้อกาฬโรคจะกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้ง SCP-049 ถูกจัดให้อยู่ในมาตรการกักกันปานกลาง หรือระดับยูคิด การจะเคลื่อนย้ายหรือพาตัว SCP-049 ไปที่ใด จะต้องให้เขาอยู่ในสภาวะสงบก่อน และต้องมีการใส่ปลอกคอและโยงด้วยสายรัดยาวๆ และได้รับการเฝ้าระวังโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดอาวุธไม่ต่ำกว่า 2 นาย กรณี SCP-049 เกิดอารมณ์เดือดพล่านก้าวร้าว จะต้องมีการใช้กำลังในการควบคุม หรืออาจใช้กลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อให้เขาสงบลง SCP-049 จะได้รับซากสัตว์ขนาดใหญ่ในทุกๆ 2 สัปดาห์ เพื่อให้เขาทำการผ่าตัด หรือทำการศึกษาวิชาแพทย์ของเขา เขามักจะขอให้ทางศูนย์ส่งร่างมนุษย์มาให้เขาศึกษา แต่ทางศูนย์ก็ปฏิเสธทุกครั้ง ผลจากการนำสัตว์มาผ่าตัดและทดลองพบว่ามีหลายครั้งที่เขาทำให้สัตว์เหล่านั้นกลับมามีชีวิตขึ้นมา แต่โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ ร่างที่ฟื้นขึ้นมาจะถูกเรียกว่า SCP-049-2 มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาได้ทำร้ายดร.เลมอนแฮม เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ด้วยการจับเขามาแล่เนื้อ โดยเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นวิธีการรักษา เพราะเขาเห็นว่าดร.แฮมติดเชื้อกาฬโรค SCP-049 เป็นผู้ที่มีพฤติกรรมเพี้ยนๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เหมือนจิตใจของเขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของกาฬโรคตลอดเวลา แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ องค์กร SCP ก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเขามีเจตนาดี เขามีความพยายามและมุ่งมั่นอย่างมาก ที่จะช่วยเหลือและหาวิธีการรักษาโรคให้กับมวลมนุษยชาติ และนี่ก็คือเรื่องราวของครูกายแก้ว และรูปปั้นนกต่างๆ เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชม fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย